อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไป วันนี้เดี๋ยวออกมาขับ Bolt วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าขับ Bolt เนี่ยแป๊บเดียวเลย เพียวๆเลย วิ่งเต็มที่เต็มที่ทั้งวันเลย จะได้สักเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยที่ผมเริ่มนะครับ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบห้านาที เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าขับเป็นอาชีพเสริมในวันหยุดวันอาทิตย์เนี่ย โดยเฉลี่ยจะหาได้ขนาดไหน บางวันเราอาจจะเฮง บางวันอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ดูที่ค่าเฉลี่ยแล้วกัน วันนี้ที่ผมเอาออกมาขับเนี่ยเป็นรถเครื่องใหญ่นะครับ ติดแก๊ส ก็มาดูกันว่าหักแล้วกำลีกำไรจะได้ไหม เหลือเท่าไหร่ ถามว่าทำไมผมถึงเอารถเครื่องใหญ่ๆออกมาขับติดแก๊สด้วยนะ ของผมเนี่ยเครื่อง สามพัน ซีซีแล้วติดแก๊ส อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยราคาแก๊สนะครับ เทียบแล้วเนี่ยก็พอๆกับรถเก๋งอีโก้คาร์อาจจะกินกว่าอีโก้คาร์สักหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำเพราะเครื่องมันใหญ่อะนะ จะได้เป็น guideline ให้กับเพื่อนๆที่มีรถ แล้วเป็นรถที่ไม่ได้ติดแก๊ส ดูซิว่ามันจะคุ้มไหมไปงานแรกผมตั้งต้นกดกำหนดจุดหมายปลายทางไว้ที่สุวรรณภูมินะครับ เมื่อกี้งานได้มาแล้วล่ะ แต่เผอิญว่าลูกค้ายกเลิกไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรองานใหม่ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งต้นอยู่ที่สวนลุมนะ เดี๋ยวจอดรอดูงานแถวๆนี้หน่อย แต่ตั้งกำหนดจุดหมายปลายทางไว้ว่าสุวรรณภูมินะครับ แต่ดูซิว่าจะมีงานเรียกไปสุวรรณภูมิไหม แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทั้งวันเลยได้กี่บาท ตอนนี้ผมจอดรออยู่ที่ข้างสวนลุมพินีนะครับ จอดรออยู่ โอ้โหตอนนี้สิบโมงยี่สิบห้า ยี่สิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมงเอาไว้ง่าย เปลี่ยนแผนนิดหน่อย ทีแรกกำหนดจุดหมายปลายทางไปสุวรรณภูมิ ได้ลูกค้าแล้ว แต่ว่าลูกค้ายกเลิก จะได้เหมือนกัน สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ใกล้ๆกำลังวิ่งไปแล้วลูกค้ายกเลิก ก็เลยมาจอดรออยู่ที่ข้างสวนลุมนะครับ จอดรออยู่ประมาณสักตีสักครึ่งชั่วโมงนะ ไม่มีงานขึ้นไปสุวรรณภูมิ ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนแผนก็เลยยกเลิก ยกเลิกโหมดกำหนดจุดหมายปลายทาง ก็มีงานขึ้นมาตลอด ตอนนี้ก็เลยรับงานแรกแล้ว ไปรับแถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> เขาเรียกอะไรวะสมัยนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ ไปจตุจักรหนึ่งร้อยบาท ก็เลยเออเอาก่อนไปรองานแถวจตุจักรต่อดีกว่า ดูที่ว่ามันจะยังไงวันนี้นะครับ เที่ยวแรกได้ร้อยหนึ่งเอาละ บรรยากาศวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้ครับ โล่งๆหน่อยถนนกำลังมุ่งหน้าไปรับ ลูกค้าเที่ยวแรกของวัน นี่ขนาดวันอาทิตย์นะไฟแดงยังนานเลย แต่ก็ดีกว่าวันธรรมดาเยอะ วันธรรมดาโอ้โหนรกแตก ใกล้ถึงจุดรับลูกค้าแล้วครับ เมื่อกี้ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะฮะ เขาส่งข้อความมาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ๆเซเว่น ตอนนี้ผมอยู่แถวๆประตูน้ำเนี่ย หน้าโรงแรมอินทาเนี่ย เจอลูกค้าแล้ว โอ้โห เป๋ามาขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ อ๋อไม่ใช่มาคนเดียว มาสองคน เจอลูกค้าแล้วครับ เป็นชาวต่างชาตินะ ไปจตุจักร ไป let's go ตอนนี้ได้งานที่สองแล้วกำลังวิ่งไปรับ ไปหาเงินต่อ หาเงินต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ผู้โดยสารเที่ยวที่สองรายที่สองแล้วนะครับ รับจากแถวๆประชาสงเคราะห์เนี่ยไปวัดโพ ก็ส่งผู้โดยสารลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้โดยสารรายที่สอง ก็ส่งที่วัดโพนะตอนนี้ก็ ก็กำลังขับรถหาลูกค้าไปเรื่อยๆมีงานขึ้นมาอยู่เรื่อยแหละครับเพียงแต่ว่า อยู่ไกลบ้าง เจ็ดแปด โลอย่างนี้ ก็เลยนั่งรอดูงานที่มันอยู่ไม่ไกลมากนะครับ เฮงๆหน่อยว่าวันนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็ ขับรถมาถึงเวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองยี่สิบห้า ไปสองโมงครึ่งว่าง่ายๆเริ่ม ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดเอ้ยสิบโมงว่าเถอะ ตอนนี้ได้ลูกค้าอีกเที่ยวหนึ่งแถวแถวรามอินทราไปแถวเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ารถสองร้อยต้นๆผมเปิดเปิดรับในโหมด Bolt อย่างเดียวนะครับไม่ได้เปิดรับในโหมด Economy ก็ตอนนี้ ถ้ารวมเที่ยวที่กำลังจะไปรับนี้ด้วยก็ได้ประมาณ ประมาณพันหนึ่ง ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะยังไม่ได้หักค่าคอมยังไม่ได้หักค่า ค่าแก๊สค่าเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงยี่สิบห้า กว่าจะไปส่งเสร็จก็น่าจะประมาณสักสามโมง บ่ายสามโมงกว่าๆก็โอเคก็พอได้ ตอนนี้ผมวิ่งไป เลขไมล์ผมขึ้นมาที่ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมเติมแก๊สเต็มถังจากบ้านนะครับแล้วก็วิ่งไปส่งแฟนที่ทำงานเนี่ยก็ระยะทางประมาณสามสิบสี่โล พอส่งแฟนเสร็จก็ตั้งต้นเปิดแอปรับงานนะครับตอนนี้เลขไมล์ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล กับระยะเวลา สี่ชั่วโมงครึ่งไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ ติดเครื่องตลอด เปิดแอร์เย็นมัน ไม่เปิดไม่ไหวร้อน <laughs> ป่ะไปรับลูกค้าอีกเที่ยวหนึ่งครับ กำลังมุ่งหน้าไปส่งลูกค้าที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับการจราจรวันอาทิตย์ บางจุดก็จะโล่งหน่อยแต่ว่าตามหน้าห้างตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ รถก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วครับหน้าแถวเซ็นทรัลพระรามเก้านะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วตอนนี้ก็สามโมงบ่ายสามโมงเก้านาทีแล้วครับ บ่ายสามโมงสิบ จอดพักแป๊บหนึ่งตั้งแต่เช้าตั้งแต่ขับเนี่ยยัง ยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะครับก็หาได้ประมาณพันหนึ่งละพันกับเศษเศษตีถ้าพันหนึ่งยังไม่หักค่าน้ำมันยังไม่ได้หักค่าคอม เออเรื่องค่าคอมเนี่ยผมมีเรื่องจะเมาส์มอยนิดนึง คือก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามผมเรื่องของการชำระโอนชำระจ่ายค่าคอมผ่านธนาคาร Citibank ของ Bolt Support นะครับ แล้วค่าคอมไม่หัก ก่อนหน้านี้ผมยังไม่เจอแต่ช่วงนี้เจอแล้วจ่ายเพิ่มเข้าไป ก็ไม่หักผม รับแต่งานเครดิตอย่างเดียวคือไม่มีปัญหากับการรับงานเครดิตนะแล้วหัก แล้วหักยอดคงค้างกันนะผมไม่มีปัญหาเลยแต่ปัญหาคืออ้าวและที่ผมจ่ายเข้าไปผมไม่เห็นรายละเอียดชี้แจงว่าตัดยอดผมไงผมมานั่งรวมรวมยอดที่ผมจ่ายเข้าไปเนี่ยประมาณห้าร้อยได้เหมือนกันนะ ก็เลยเอ๊ะมันยังไงวะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กับทางบริษัท Bolt นะครับเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้ฟังตอนนี้รอเขา confirm เรื่องการตอบรับนัดทางอีเมลอยู่นะครับอ้อแล้วมีอีกเรื่องนึงจากประสบการณ์การขับรถเนี่ยนะครับ อย่างวันเนี้ย แล้วก็หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากถึงในส่วนของท่านผู้โดยสารที่จะบอกอย่างนี้ คือรถรับจ้างสาธารณะ รถรับจ้างวิ่งรับงานผ่านแอปพลิเคชันแบบเราๆเนี่ยนะครับฝากถึงผู้โดยสารที่มาเป็นครอบครัว มีสองประเภท ข้อที่หนึ่งเลยมีเด็ก คือบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกเราไม่ได้น่ารักกับคนอื่นๆทุกๆคนนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับเด็กนะแต่ผมจะฝากเป็นเป็นข้อคิดแล้วกันสำหรับผู้ปกครองที่พาลูกพาหลานเด็กเล็กเด็กน้อยขึ้นรถรับจ้างเนี่ย ก็พยายามควบคุมดูแลความประพฤติของลูกหลานท่านนิดนึงเพราะบางครั้งเนี่ยผมเจอหลายครั้งก็คือ เด็กเนี่ยเราไม่โกรธนะ ขึ้นมาบนรถเด็กเขาเห็นอะไรเขาก็จะหยิบเขาก็จะจับเขาก็จะกด มีปุ่มหน้ารถปุ่มอะไรตรงไหนก็จะกดเล่นมีของวางในรถเขาก็จะหยิบเล่นซึ่งเราเข้าใจเราไม่โกรธเด็ก แต่ที่มันน่างงคือ บางครั้งเนี่ยผู้ปกครองไม่ห้ามอย่างผมเคยเจอผู้ปกครองปล่อยเลย ลูกฉันจะทำอะไรก็ได้บนรถจะลื้อจะปีนตีลังกาบนเบาะเหยียบเบาะยืนบนเบาะ หรือมาลื้อของในรถคำว่าลื้อของก็คือเด็กอ่ะเด็กเขาก็เล่นของเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่แปลกตรงที่ผู้ปกครองทำไมไม่ ไม่ไม่ควบคุมนิดนึงไม่ดูแลนิดนึงหนึ่งอันตรายเลยเกิดคนขับเบรกกระทันหันขึ้นมา เดี๋ยวจะมีมีบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับสองผมว่ามันมันมันไม่ควรอ่ะคือโดยส่วนตัวผมไม่ได้โกรธเด็กนะแต่ที่จะบอกเนี่ยคือฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กที่พาขึ้นรถนั่นแหละ กับอีกกลุ่มหนึ่งมาเป็นครอบครัวมาเป็นก๊วนมาเป็นแก๊งพอขึ้นรถมาปั๊บโอ้โหเป็นสวนสนุกเลย บางคนก็คุยกันด่ากันลั่นรถเลยก็ ควบคุมรักษามารยาทกฎกติการ่วมกันนิดนึงอันนี้ฝากถึงผู้โดยสารนะครับแต่ในส่วนของคนขับก็อันไหนทนได้ก็ทนเล็กๆน้อยๆก็มองข้ามไปนะครับแต่อันไหนถ้ามันเยอะไปเกินไปสำหรับผู้โดยสารทำ ทำพฤติกรรมที่มันไม่ไหวแล้วก็แนะนำว่าก็บอกกล่าวผู้โดยสารด้วยความสุภาพก็แล้วกันป้องกันปัญหา จะได้ทำมาหากินแบบอารมณ์ดีๆ ป่ะเดี๋ยวรองานต่อครับตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับ ได้ลูกค้าจาก ถนนหลังสวนมาช็อกโกแลตวิว แล้วก็โชคดีได้ต่อเลยจากช็อกโกแลตวิว ไปแถวแถวเจริญกรุง แต่ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบ รถติดแล้วนี่ขนาดวันอาทิตย์นะเนี่ย ลุยต่อ ส่งผู้โดยสารรายล่าสุดเสร็จแล้วครับ ไปลงที่เอเชียทีคโชคดีอย่างหนึ่งคือผมได้ไปช็อกโกแลตวิว แล้วพอส่งที่ช็อกโกแลตวิวเสร็จ ก็ได้จากช็อกโกแลตวิวมาเอเชียทีคสองร้อยแปดสิบห้าบาท ขากลับนี้ดีหน่อยขึ้นทางด่วนใช้เวลาเดินทางประมาณสักไม่ถึงห้าสิบนาที ถือว่าโอเคแต่ขาไปช็อกโกแลตวิวจาก จากถนนหลังสวนเนี่ย โคตรติดเลย แต่ก็เอาเรื่องอยู่แต่ก็ใช้ได้นะพูดถึง เฉลี่ยแล้วสรุปแล้ววันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบเจ็ดนาที ก็คาดว่าน่าจะเดี๋ยวขออนุญาต วันนี้ขออนุญาตจบแค่นี้เลย วันนี้หาได้เนี่ยประมาณพันห้า ยังไม่ได้หักค่าคอมนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไปแล้วสองร้อยสิบโล ระยะทางที่วิ่งจากการเติมแก๊สเต็มถังเมื่อเช้า แล้วก็วิ่งมาส่งแฟนแล้วก็ แล้วก็ขับรถต่อ รวมระยะทางนะตอนนี้เนี่ยสองร้อยสิบโล เดี๋ยวผมจะกลับไปเติมแก๊สที่บ้าน แล้วเดี๋ยวมาดูค่าแก๊สกันว่าเติมแก๊สเต็มถังกลับตอนถึงบ้านนะรวมใช้งานส่วนตัวประมาณเจ็ดสิบโล ดูที่ว่าหักแล้วหักค่าคอมหักค่าแก๊สแล้ว มันจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้คำนวณคร่าวๆผมว่าน่าจะเหลือประมาณเกือบเกือบพันแหละประมาณสักแปดร้อยได้มั้งแต่ยังไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวต้องไปคำนวณดูอีกทีครับ แวะมาเติมแก๊สครับตอนเช้าเมื่อวานนี้ไม่ได้เติมเข้าบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายกัน เจ็ดร้อยสิบบาท เจ็ดร้อยสิบบาท วิ่งไปประมาณสองร้อยกว่าโลสองร้อยห้าสิบโล วิ่งไปสองร้อยหกสิบสี่โลเป็นการวิ่งใช้งานส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวกับการวิ่งหาเงินนะครับประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าโลอ่ะประมาณเจ็ดสิบโลได้ที่เหลือก็เป็นการวิ่ง วิ่งหาลูกค้า ป่ะเดี๋ยวไปคำนวณกัน เดี๋ยวมาสรุปกันอย่างนี้ครับ ผมเติมแก๊สไปทั้งหมดเนี่ย เจ็ดร้อยสิบบาทนะ แต่ว่าไอ้เจ็ดร้อยสิบบาทเนี่ย มันเป็นการใช้ส่วนตัวด้วยประมาณสักเจ็ดสิบโล ไอ้เจ็ดสิบโลเนี่ยก็น่าจะประมาณสักร้อยร้อยกว่าบาทนะครับค่าแก๊ส คิดง่ายๆเลขกลมๆคือเรารู้อัตราสิ้นเปลืองรถเราอยู่แล้วอย่างของผมเนี่ยเติมแก๊สไปเจ็ดร้อยสิบบาทเนี่ย ถ้าหักใช้ส่วนตัวออกวิ่งในในการรับคนอย่างเดียวเนี่ยค่าแก๊สก็น่าจะประมาณสักหกร้อย ระยะทางที่วิ่งไปเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบโล ก็ตีถ้าสองร้อยโลในการวิ่งหาลูกค้านะครับเลขกลมๆนะสองร้อยหกสิบโล วิ่งหาลูกค้าประมาณสักสองร้อยโลในการวิ่งรับวิ่งส่งนะครับ กับค่าแก๊สประมาณหกร้อย ที่หาได้เนี่ยประมาณ พันห้าร้อย กว่ากว่า พันหกร้อย รวมทิปรวมอะไรรวมปัดเศษนะครับประมาณ พันหกร้อย หักค่าคอมมิชชั่นของ Bolt ไปเนี่ยสองร้อยสิบบาท ก็จะเหลืออยู่ประมาณ พันสี่ร้อย พันสามร้อย ปลายๆตีถ้า พันสี่ร้อย ปัดเศษนะรวมทิป พันสี่ร้อย ใช้แก๊สไปหกร้อย ก็เหลือหกร้อยเอ้ยก็เหลือแปดร้อยสิเนาะ <laughs> เหลือแปดร้อย ทีนี้แปดร้อยเนี่ยผมเริ่มขับตั้งแต่ประมาณเก้าโมง เก้าโมงกว่าๆผมใช้ระยะเวลาในการขับรถรับผู้โดยสารรับคนเนี่ยนะครับ ใช้เวลาหาเงินเอาไว้ง่ายประมาณเก้าชั่วโมงกว่าตีถ้าสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงเหลือแปดร้อย โอเคไหม ในวันอาทิตย์นะ ในวันอาทิตย์เสียดายอย่างหนึ่งจริงๆผมตั้งใจว่าจะขับจนถึงประมาณสัก สักหัวค่ำหัวค่ำสักสองสามทุ่มนะครับพอดีว่ามีภารกิจติดธุระไว้ง่าย ก็เลยขับแค่ประมาณสักหกโมงกว่าๆแล้วก็หยุดแล้วอย่างที่บอกถ้าเกิดขับถึงประมาณสักสองสามทุ่มเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกไม่มากก็น้อยนะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เฮงแล้วแต่ดวง บางทีเฮงมันก็ได้เยอะ บางทีไม่เฮงก็ได้เพิ่มมันนิดๆหน่อยๆแล้วแต่นะครับหลายคนก็บอกว่า เอ้ยขับดีจัง บางคนก็มองว่า ว่าโม้อ่ะผมจะบอกอย่างนี้ครับอย่างที่ผมพูดตลอดว่าไออาชีพขับรถเราเนี่ยมันต้องเก่งและบวกเฮงถ้าเราเฮง อะไรมันก็ยังไม่อยู่อ่ะจริงไหม แต่ถามว่าอย่างวันเนี้ย ที่ผมไปลองขับมาเนี่ยเป็นวันหยุดวันอาทิตย์ หักแล้วเหลือแปดร้อย คุณพอใจกับรายได้ตรงนี้ไหมทีนี้อย่างนี้ครับ ที่ผมเอารถคันนี้มาวิ่งและเปรียบเทียบให้ดูเนื่องจากว่าอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้ ติดแก๊สเนี่ยรถผมคันนี้ติดแก๊ส มีอัตราสิ้นเปลืองเทียบเป็นบาทต่อกิโล พอๆกับรถยนต์รถเก๋งที่ใช้น้ำมันไม่ได้ติดแก๊ส เพราะว่าคันนี้เครื่องค่อนข้างใหญ่เพื่อเป็นไอเดียครับไปคำนวณต่อยอดกันสำหรับเจ้าของรถในแต่ละท่านว่า ถ้าท่านมีรถที่ไม่ได้ติดแก๊สเอามาวิ่งแล้วจะคุ้มไหม ผมออกมาวิ่งแล้วรายได้ประมาณเนี้ย เป็นอาชีพเสริม หักนู่นนี่นั่นเหลือเจ็ดแปดร้อยเข้าบ้าน โอเคไหมบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยแจ๋วแล้ว แต่สำหรับบางท่านอาจจะมองว่าไม่เท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ เพราะตัวแปรของแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายการออกมาทำงานอาชีพเสริมหาเงินเสริมแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน ลองไปคำนวณดูว่าสนใจไหมคุ้มไม่คุ้ม work ไม่ work กับอาชีพนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจเลยถ้าจะมาทำอาชีพแบบนี้นะครับ ทำใจเรื่องผู้โดยสารนิดนึง เจอหลายรูปแบบ ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไป คราวหน้าไปเจออะไรไปรู้อะไรมีคำถามคำตอบอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป